อ่าอันนี้คือรถสามล้อนะครับ พลังงานโซลาร์เซลล์ชุดนอนนานะครับ นี้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ติดบนหลังคานะครับ อันนี้ใช้การได้แล้วนะครับ อืม สามารถใช้กับพัดลมได้ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ แรงดันเพิ่มขึ้นมาครับ เมื่อวาน สิบสองจุดห้า นี้ สิบสองจุดหก นะครับ เพิ่งชาร์จไปไม่กี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาดูครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เวลาไปนอนนาก็สามารถเชื่อมต่อไปได้นะครับ เชื่อมต่อไปใช้งาน มีปลั๊กนะครับ สำหรับรถยนต์นะครับ เวลาเชื่อมต่อไปใช้งาน เสียบแล้วก็ขึ้นไปเถียงนาได้นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดเลยครับนะฮะ เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับ มีพัดลม มีหลอดไฟนะครับ พัดลมหนึ่งตัว หลอดไฟ สองหลอดนะครับ หรืออาจจะต่อใช้กับทีวีที่เป็น ดี ซี ได้นะครับ วันนี้พวกเราทำแบบ ไม่เป็น เอ ซี นะครับ ไม่มีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ สวยงามครับ สวยงาม รถคันนี้นะครับ ล้างไว้แล้วนะครับ มีแต่ หมาฉี่ใส่นะครับ ดูตู้ control นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตู้ control ข้างใน ข้างในก็มีตัว control ชาร์จนะครับ control ชาร์จ นะฮะ มี บอกนะครับว่าตอนนี้ แรงดันที่ชาร์จอยู่ในแบตเตอรี่ก็ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ขณะนี้อุณหภูมิที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ กดดู นะครับ พี วี ก็ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ ก็คือ ตัว ขนาดที่ชาร์จเนี่ย ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ นะครับ อ่า พี วี ชาร์จโวลต์ตอนนี้อ่าก็คือจากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จ สิบสี่ อ่า สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เรา สิบสอง โวลต์ ก็ถือว่าชาร์จเข้านะครับ มีแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย